ขอบคุณทางช้างมากๆนะครับที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ให้ผมไปสนามบุรีรัมย์แล้ว
อ่า
ใช่ครับผม
อ๋อพูดถึงสนามบุรีรัมย์ก็ตอนนี้เริ่มมาแข่งเรื่องแข่งรถ
ยังไม่เชิงครับยังไม่เชิง
อ่าฮะ อ่ะทำไมเรามีความสนใจในเรื่องกีฬาแบบนี้อ่ะโอ้กีฬาความเร็ว
คือ ผมอะหลังจากที่ผมไปกระโดดร่มมาผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำอะไรที่
อ่า
ที่ผมเคยกลัว
อ่า
ให้มันกล้ากล้าก้าวข้ามผ่านไปได้เพราะว่าตอนตอนนั้นตอนนั้นคือผมก็ไม่กล้าโดดร่มเพราะมีความกลัวความสูงไงพอมันกล้าทำแล้วแบบเฮ้ยมอไซค์เราไม่เอาเลยอะแต่พอแบบเราได้โดดร่มมาแล้วเราแค่รู้สึกว่าอืม
อ่าฮะ อ่า อืม
สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราน่าลองทำดูเลยครับ
เออ มันไปไปทัชใจตรงไหนคือว่าพอผ่านพอผ่านตรงนั้นเราก็มีความกล้ามากขึ้นในการที่จะจะจะทดลอง
ใช่ แล้วก็สิ่งที่ทัชใจกว่าที่ทำให้ตอนแรกคือแค่อยากขี่บิ๊กไบค์
อ่า
แต่สิ่งที่ทำให้ทัชใจชัด
เออ
<laughs> สิ่งที่ทำให้ทัชใจกว่าคือตอนที่ไปสนามอะครับแล้วเจอน้องอายุประมาณสิบขวบแล้วเขาก็เทเข่าลงพื้นได้ก
อืม เออ็
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมน้องโหดมากเลยอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่เราจะแบบ
เออ
เฮ้ยเราต้องทำได้อะไร
เออแต่มันก็มันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งกีฬาแข่งรถเดี๋ยวนี้คนก็จะมานิยมกันมาแข่งความเร็วกันมากขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็อย่างล่าสุดก็คนไทยก็ได้
อ่า
MotoGP ขึ้นโพเดียม
อ่าแสดงว่าเราก็ติดตามอยู่
ที่บุรีรัมย์ ใช่ครับ ได้ครับ
แสดงว่าเราก็ติดตามอยู่กีฬาแข่งรถ
ใช่ครับ
มันโตเออมันโต
ใช่ครับ ครับผม
เออ
เออจุดเริ่มต้นก็คือไม่มีอะไรเลยครับเลื่อน ไอ จี แล้วก็เห็น Reels อันนึง
เออ
ที่เป็นคนใส่ชุดดำขี่รถสีดำเท่ๆอยากถ่ายวิดีโอแค่นั้นเลย
เออ เออก็เลยซื้อมาใส่เลย
จุดเริ่มต้นแค่นั้นเลยครับ
แสดงว่าคิดไม่นาน
ใช่ครับพิมพ์ไม่นานตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือถ่าย Wednesday Club
อ่า
กับพี่นานิ
จ้ะ
อ่า
ขอพูดชื่อเลย
เออ
<laughs> แล้วพี่นานิตอนที่เล่นในโฟแกก็เป็นแบบเหมือน character เป็นมอไซค์แล้วเขาก็เหมือนเขาชอบด้านนี้เขาก็เลยเหมือนว่าเออให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรื่องราคงราคาเราหนักใจบ้างไหมตอนนั้น
ก็จริงๆถามว่าถ้าถ้าเป็นสิ่งที่เรารักเราก็สู้นะใช่ใช่ใช่
อ่าก็คือแบบว่าพร้อม
แต่แต่ไม่ได้หนักมากขนาดแบบเวอร์ครับผม
อ่าราคาไม่เวอร์
เออเออ
ไม่เวอร์ครับไม่เวอร์ครับ
จริงนะถ้าลองเอาลงสนามบ้างยังโอ้
ลงไปแล้วครับ
เออเป็นไงฮะ
ดีครับ
แบบว่าผู้พิมพ์นะเออ
<laughs> ลงไปแล้วครับใช่ใช่ถ้าเอาเอาตรงๆเลยล่าสุดก็เพิ่งลงข้างทางไป
เออเอาจริงเหรอเออเรากลัวไหมเราเราเราเป็นนักแสดง
ใช่จริง คือเรามี safety เราใส่ safety ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแต่ว่าเราไม่เป็นอะไร
เอออ่า อ่า อ่า
ใช่ใช่ใช่แต่ว่ารถก็แฮนด์หัก
เออเหรอ
แค่มีคนถามอยู่ทำไมแฮนด์หักครับ
เออ
พอพอ test แล้วอยากปรับตรงไหนไหมล่ะอยากแต่งปรับ
ลงข้างทางไป อะไรนะครับ มันต้องทำขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าอย่างอย่างแบบล่าสุดพอไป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 ลองขี่สนามมา
อ่า เออมันจะยอมขี่เออขี่ไป
สายเบรกก็ต้องเปลี่ยนเป็นสายถักเพราะว่าอันเดิมมันกลัวจะใช้ไม่พออะไรเงี้ยครับใช่
ไม่เอาเลย เออ นี่แล้วที่บ้านห่วงไหมโอเอาจริงๆ
ห่วงห่วงมากๆแต่ว่าเหมือนเราอ่ะคือผมว่าพยายามอธิบายให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบมาแบบขี่เร็วอะไรนะเราไปขี่ในสนามเรามี safety ครบแล้วก็
เออนั่นแหละสิเออ อ่า อ่า อ่าใช่ ใช่
เวลาบางที่ผมไปสนามอะผมเอาพ่อผมไปด้วยเลยนะ
เออ
ให้ป๊าป๊าไปดูเลย
เออ
แล้วก็นั่นแหละล้มโชว์
เออ <laughs>
ใช่ครับแต่แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรา
เออ
safety พร้อมแล้วมีสติเราก็จะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
หาโค้ชหาโค้ชมาสอนจริงๆจังๆเลยไม่แบบว่าเอาเป็นนักแข่งเอานักแข่งเลย
จริงๆครับ ก็อย่างล่าสุดได้ไปเจอนายแข่งมา
อ่าฮะ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับพออายุเท่ากันก็คุยกันเป็นเพื่อนได้แล้วก็นั่นแหละเขาก็โค้ชโค้ชผมเต็มที่เลย
อ่า
จริงๆพอเล่นแบบนี้แล้วมันมีฝันแบบคิดถึงอยากจริงจังแบบว่าทีมชาติเอออะไรอย่าง
เออก็ ยังไปเป็นนักเออ
ไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่แต่ก็อยากอยากลองแข่งอยากลองเก็บประสบการณ์ดูว่าเอ้ยการที่เราไปอยู่ในสนามแข่งเป็นยังไง
นี้
feeling ของการที่เราจริงจังกับสายเนี้ยเป็นยังไงแต่อาจจะไม่ได้ถือถึงขั้นแบบ
เออจริงจังเนาะ
ใช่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 
ตอนนี้อุปกรณ์ที่ใช้อยู่เขาเรียกรุ่นอะไรซีซีไหน
อ่าตอนนี้ครับ อาร์ หก อยู่ครับหกร้อยซีซีครับใช่ครับ
ความความรู้สึกของการที่แบบได้บิดได้อยู่ในสนามโอมันเป็นยังไง
มันฟินมากเลยครับพี่มันมีความสุขมากเลย
มันเป็นยังไงอธิบายให้พวกพี่ฟังหน่อย
มันฟินมากเลยอ่ะมัน
ลมปะทะหน้ายังไง
เออ มันไปกับความเร็วนะ
ใช่ มันมันเป็นความเร็วแต่คืออย่างน้อยๆผมจะรู้สึกอย่างว่าเรา safety
อ่า
ไม่มีใครมาปาดไม่มีใครอ่ามีแหละแบบคนที่ขับด้วยกันแต่ไม่มีอะไรที่แบบ
อ่า
คือทุกอย่างเราจะสามารถ control ได้ด้วยได้ด้วยสายตาเราด้วยสติเรา
ครับ
นึกออกไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
อ่า
เออ
แต่ว่า feeling มันดีมากเลยครับ
อ่า
เออ
มันไม่เหมือนขับรถเลยนะจริงๆทำไม
หลงไหลจริงๆแหละ
เออทำไมเริ่มลงไหลแล้วเริ่มลงไหลจริงๆแล้ว
คุณ ใช่แล้วแฟนคลับบอกว่าเนี่ยโอมมาว่างๆเดี๋ยวแบบมีเวลามีรวมพลมาเล่าให้ฟังหน่อย
เออ
นี่ผมว่าเนี่ยนิทานก่อนนอนเลยอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
แล้วเกิดแฟน
ก็ถ้ามีโอกาสครับผม ใช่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 อยากอยู่ครับอยากอยู่ เร็วๆนี้ก็คิดอยู่ครับ
อ่าจะจะเป็นนักแข่งนัดหนึ่งเหรอ
เอ่อนิดนึงก็ได้ครับ
เป็นนักแข่งแล้วจะเป็นดาราอยู่ไหมจะเล่นละคร
เออไป
อันอันอันนี้ขอเป็นงานหลัก
ไหม เออ
ก็ถ้าเอาจริงๆเลยนะครับเรื่องแบ่งเวลาก็เป็นปัญหาสำหรับผมประมาณหนึ่งเหมือนกันสมมติว่าวันนี้ผมทำงานแล้วพรุ่งนี้ผมว่างผมไปขี่รถนะ
อ่า
แล้วมันก็ยมมันก็เหนื่อยมันก็โทรม
อ่าเออ เออ
แล้วก็นั่นแหละก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกอย่างไม่ว่าจะหาวิธีทำยังไงได้ให้หลับให้หลับเร็วขึ้นแล้วก็ทาครีมให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายก็
เออ
มันมันมัน balance ยากจริงๆครับ
เออ
เพราะว่าพอพอเราหลงไหลไปอ่ะเราเหมือนเราทุ่มทุกอย่างลงไปกับมันเหมือนกันแต่เราไม่ทิ้งงานเราต้องมาทำงานตรงเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ
คือรับผิดชอบทั้งสองอย่าง
ใช่ครับผมแต่ก็ก็เป็นความท้าทายเราดีเพราะว่าจากที่เราแบบ เคยมีเวลาว่างชิวๆมันก็กลายเป็นว่าไม่ชิวแล้ว
เออ อ่า
เราต้องเอ่อ
จะมีเป้าหมายใหม่ละ
ใช่มีมีเป้าหมายใหม่แล้วเราต้องเหมือน active ขึ้น ครับ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เอาขับขี่ปลอดภัยนะ
ครับ อุ้ยขอบคุณมากครับ
เออเลย
ลูกจะลูก
เป็นการสัมภาษณ์ที่ถามถึงเรื่องมอเตอร์ไซค์ล้วนเลยอะ
เอามามา นิ่งนิ่งนิ่งครับผมหนึ่งสองสามอีกทีหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามมองตรงกลางลูก